เจาะตัวอย่าง Avatar: Fire and Ash เนื่องจาก Avatar: Fire and Ash ซึ่งเป็นอวตารภาคที่ 3 เพิ่งปล่อยตัวอย่างมานะครับในคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปเจาะตัวอย่างกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจให้เราน่าพูดถึงได้บ้าง แต่ว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปในช่องเรามาบ้างก็จะพอสังเกตได้นะครับว่าเวลาปล่อยตัวอย่างมาของหนังแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะพยายามทำลงให้ไวมากๆครับเหตุผลที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราเป็นช่องใหม่เราเป็นช่องเล็กๆเราก็เลยเกรงกลัวข้อครหาว่าไปก๊อปช่องนั้นช่องนี้มาเราก็เลยรีบทำออกมาก่อนครับประกอบกับว่าเราทำงานประจำครับเราไม่ได้ว่าทำคลิปเป็นหลักเนาะก็เลยพอมีเวลาก็เลยรีบอัดรีบทำให้มันเสร็จอย่างรวดเร็วไปเลยแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราทำแบบนั้นไม่ได้จริงเพราะว่า1เนื่องจากเวลาไม่ค่อยมีครับณตอนที่ตัวอย่างปล่อยออกมา2ก็คือผมจำเรื่องราวไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็เลยจะต้องใช้เวลากลับไปทวนมาบ้างครับไปหาข้อมูลทบทวนมามันก็เลยคลิปนี้มันก็เลยออกมาช้าอาจจะช้ากว่าชาวบ้านด้วยซ้ำนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครเคยติดตามเพราะว่าเราทำเร็วนะคลิปนี้เราต้องช้าหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีข้อมูลในหัวสักเท่าไหร่นะครับมาว่ากันด้วยเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในภาคนี้นะครับจากบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยเราพอจะเข้าใจได้ว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในภาคที่3 Fire and Ash เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากในภาคที่2ประมาณ2สัปดาห์เท่านั้นครับแสดงว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดมาต่อเนื่องเลยส่งผลให้เรื่องราวหลักๆที่มันถูกเล่าเนี่ยมันจะอยู่กับการแสดงอารมณ์ของตัวละครที่มีต่อการสูญเสียลูกชายคนโตของเจคแล้วก็เนเทอรี่ในภาคที่2ไปครับเหตุการณ์เสียลูกชายในครั้งนั้นเนี่ยทำให้คนในครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็พี่น้องภายในครอบครัวเนี่ยยังอยู่ในอารมณ์ที่เศร้าหมองแล้วก็ยังออกจากช่วงเวลาที่เลวร้ายตรงนั้นไม่ได้ครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกันทีละตัวละครเลยดีกว่าครับว่าหลังจากเหตุการณ์การเสียเนทยัมลูกชายคนโตของครอบครัวไปเนี่ยแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเริ่มกันที่เจคครับจากบทสัมภาษณ์แล้วก็จากที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยเราจะพบว่าเจคครับหลังจากสูญเสียลูกชายไปในภาคที่2ในภาคที่2เราจะพบว่าเจคเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ครับจนในสุดท้ายมันไม่ไหวแล้วเขาก็เลยต้องกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งแต่ในภาคที่3เนี่ยแลดูเหมือนว่าจากการถูกกดดันจากการเสียลูกชายในภาคที่2จะผลักดันให้เจคกลับมาเป็นทหารเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งครับผลักดันให้เขาเหมือนเข้าสู่ด้านมืดหน่อยๆมาสู่ใช้วิธีการต่อสู้แบบทหารแบบที่เขาถนัดครับเขาไม่ได้เรียกหาสันติเหมือนกับในภาคที่2แล้วจากบทสัมภาษณ์เนี่ยมันจะออกมาแนวๆนี้นะครับแต่ว่าการกลับไปสู่วิถีของทหารการกลับไปสู่วิถีแห่งการต่อสู้ในแบบของเจคเนี่ยมันก็แลดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับเพียงแต่ว่ากลับไปเป็นตัวตนของเจคในก่อนหน้านี้เฉยๆแต่ว่าคนที่แลดูเหมือนว่าการสูญเสียจะผลักดันเขาไปในอีกรูปแบบหนึ่งเลยเนี่ยแลดูเหมือนจะเป็นเนเทอรี่ครับที่การสูญเสียแลดูเหมือนจะผลักดันเขาสู่ด้านของความเกลียดชังมากยิ่งขึ้นไปอีกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเนเทอรี่จริงๆค่อนข้างจะเกลียดมนุษย์มากๆตั้งแต่ในภาคแรกแล้วครับแล้วพอมาในภาคที่2เนี่ยแม้ว่าเขาจะเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับมนุษย์บางกลุ่มมาแต่ว่าเขาก็ยังมีความเกลียดชังแล้วก็ไม่ไว้วางใจมนุษย์อยู่ครับเขาเนี่ยจะแลดูเหมือนว่าไม่ค่อยไว้วางใจไม่อยากเข้าใกล้ตัวละครที่เป็นสไปเดอร์ครับลูกของผู้พันควอริชที่ติดอยู่กับพวกเขาด้วยที่ปกติจะ คอยเล่นอยู่กับลูกๆของพวกเขาเนี่ยแต่เนทีรีก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยินดียินร้ายกับตัวของสไปเดอร์สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นในสมรภูมิที่ต่อสู้กันอยู่แล้วสไปเดอร์หายตัวไปหรือว่าเห็นกันอยู่จะๆหรือว่าสไปเดอร์ถูกกลุ่มมนุษย์จับตัวไปเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นปฏิกิริยาอะไรจากเนทีรีในความเป็นห่วงสไปเดอร์เลยครับต่างจากตัวละครอื่นๆในครอบครัวของเจคที่และดูทุกคนเป็นห่วงสไปเดอร์กันหมดรู้สึกว่าสไปเดอร์เป็นคนในครอบครัวกันหมดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มันถูกปูมาตั้งแต่ในภาคที่2แล้วพอผ่านภาคที่2มาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าความเกลียดชังทางด้านนี้ของเนทีรีจะเพิ่มพูนขึ้นไปอีกแล้วก็อาจจะเกลียดมนุษย์แบบไม่เลือกหน้าเลยนะครับเจคอาจจะเป็นคนเดียวที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนที่เนเทอรี่ยังคงไว้ใจซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะเป็นแบบนั้นตลอดทั้งเรื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าจากช็อตของตัวอย่างเนี่ยแลดูเหมือนว่า2ตัวละครนี้กำลังทะเลาะกันอยู่แล้วเจคก็พูดใส่ตัวของเนเทอรี่ว่าเธอจะอยู่กับความเกลียดชังแบบนี้ไม่ได้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าความเกลียดชังที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะผลักดันเนเทอรี่ไปถึงขั้นไหนอาจจะไปถึงขั้นที่ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกทางกันหรือว่าอาจจะนำไปสู่การสูญเสียคนใดคนหนึ่งเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูจาก mood ของตัวอย่างเนี่ยมันมีดราม่าหนักพอสมควรเลยเราคาดว่ามันน่าจะมีการสูญเสียแน่นอนแต่เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่สูญเสียภายในอวตารภาคนี้แค่นั้นเองครับถัดมาครับตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือโลอักครับโลอักเป็นลูกชายคนรองของเจคและก็เนเทอรี่เนาะเป็นตัวละครที่เหมือนจะถูกปูมาให้เป็นพระเอกตั้งแต่ในภาคที่2และซึ่งด้วยส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าถามว่าถ้าในภาคที่3นี้จะมีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งสูญเสียไปผมเชียร์ให้เป็นโลอักแล้วกันครับผมค่อนข้างไม่ค่อยชอบพฤติกรรมของตัวละครนี้สักเท่าไหร่มันนำพาให้เนื้อเรื่องมันมีความน่ารำคาญนิดหน่อยในภาคที่2นะครับแต่อันนี้ เป็นความไม่ชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับแต่คิดว่าในภาคนี้ตัวของโลอักเองอาจจะมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่า mood จากที่เราเห็นจากตัวอย่างเนี่ยโลอักยังคงเป็นตัวละครที่เป็นเด็กมีปัญหาอยู่ครับเราจะเห็นฉากที่เขามีปัญหากับพ่อผลักพ่ออะไรแบบนี้เนาะก็น่าจะยังคงความเป็นเด็กหัวดื้ออยู่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันห่างจากในภาคที่2เพียงแค่ประมาณ2สัปดาห์อย่างที่เราพูดไปนะครับเราก็น่าจะไม่ได้เห็นนิสัยตัวละครนี้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่นะถัดมาครับตัวละครที่แวะพูดถึงสักหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆในตัวอย่างเนี่ยแทบไม่เห็นตัวละครตัวนี้เลยครับแต่ว่าไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่เพราะว่าในภาคที่2เขาก็เป็นเหมือนตัวละครที่มาประกอบให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์เท่านั้นไม่ได้มีบทบาทสำคัญตัวละครนี้ก็คือทูกลูกสาวคนเล็กของครอบครัวซัลลี่นั่นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครนี้ก็ในภาคที่3ก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละเป็นน้องสาวคนเล็กที่ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่ว่าความไม่ค่อยมีบทบาทแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เหยื่อในภาคที่3ที่จะต้องสูญเสียในภาคนี้อาจจะเป็นเธอก็ได้เหมือนกันนะครับไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าจากตัวอย่างเราแทบไม่เห็นเธอเลยจริงๆอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเอ๊ะเธอบทบาทน้อยเหมือนเดิมหรือว่าบทบาทของเธอจะหายไปเลยกันแน่นะครับถัดมาครับตัวละครที่น่าจะมีบทบาทสำคัญแน่ๆเลยก็คือคีรีครับคีรีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ลูกแท้ๆของเจคกับเนทิรีเพราะว่าเขาเป็นลูกของอวตารอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นอวตารที่มาจากโลกเหมือนกันแต่ว่าเขาเสียชีวิตไปก่อนไม่สามารถย้ายร่างมาอยู่ในร่างอวตารถาวรได้แบบเจคแต่ว่าจู่ๆเนี่ยร่างอวตารที่ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้ที่ถูกเก็บไว้ก็ท้องขึ้นมาแล้วก็ออกมาเป็นคีรีครับซึ่งปรากฏว่าคีรีพอออกมาแล้วเธอรู้สึกแปลกๆครับเธอมีความเหม่อลอยเธอ จู่ๆก็เป็นลมจู่ๆก็หลับไปดื้อๆอะไรแบบนี้ครับจนเราดูมาเรื่อยๆในภาคที่2เราถึงจะรู้ว่าอ๋อเธอมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างพิเศษกับเอวาที่เป็นเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตของดาวแพนดอร่านะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยก็หลายคนก็ค่อนข้างจะเดามาในทิศทางเดียวกันเพราะว่าตัวของแม่ของเธอนะครับตัวของแม่ของเธอก็คือเกรซที่เป็นอวตารที่ตายไปเนี่ยณตอนที่ตายตอนที่ใช้เอวาพยายามย้ายร่างของเธอไปสู่ร่างอวตารเนี่ยย้ายไม่สำเร็จเพราะว่าร่างกายอ่อนแอจนเกินไปแล้วก็พบว่าจิตวิญญาณของเธอไปอยู่กับเอวาครับทำให้เป็นไปได้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตเกรซขึ้นมาได้นะตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าชีวิตของเกรซถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยเป็นจิตวิญญาณของเกรซที่อาจจะหลอมรวมกับเอวาแล้วก็ให้กำเนิดออกมาเป็นตัวของคีรีครับซึ่งดูเหมือนจะเป็นการท้องที่ไม่มีพ่อด้วยซ้ำครับอาจจะเป็นการท้องด้วยจุดประสงค์ของตัวเอวาเองที่ต้องการจะให้กำเนิดเด็กคนนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวของคีรีก็มีความพิเศษมากกว่าเด็กคนอื่นๆมากกว่าชาวนาวีคนอื่นๆเลยดีกว่าครับเพราะว่าและดูเหมือนว่าเธอจะสามารถเชื่อมต่อกับเอวาแล้วก็ทุกสรรพสิ่งในดาวแพนโดราได้มากกว่าคนปกติเธอไม่ใช่แค่เชื่อมต่อแต่และดูเหมือนว่าเธอจะควบคุมได้เกือบทุกสรรพสิ่งเลยไม่เพียงแต่สัตว์เท่านั้นเราจะเห็นว่าชาวนาวีส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อมต่อแล้วก็สื่อสารกับสัตว์ได้ในบางชนิดนะครับแต่ว่าตัวของคีรีเองเนี่ยบางครั้งเธอเหมือนจะเชื่อมต่อกับพืชแล้วก็บังคับพวกต้นพืชได้ด้วยนะครับในระดับ advance เลยเหมือนกับเชื่อมต่อปุ๊บแล้วก็สั่งการได้อะไรแบบนั้นซึ่งเธอจะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าตัวร้ายในภาคนี้เนี่ยเป็นเผ่าธุลีดินเผ่าที่ใช้ไฟที่ไม่เชื่อในตัวของเอวานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังเนาะขอไล่ตัวละครเก่าๆให้ครบก่อนถัดมาครับกลับมาว่ากันที่ตัวละครของสไปเดอร์ครับสไปเดอร์ก็น่าสนใจตรงที่เขาเป็นเด็กมนุษย์ธรรมดาที่เขาเป็นลูกของผู้พันควอริตด้วยซ้ำนะครับที่ไม่ถูกผลักดันกลับไปยังโลกพร้อมกับเหล่ามนุษย์ณตอนในภาคแรกเพราะว่าเขาเนี่ยยังเด็กเกินไปไม่สามารถถูกยัดไปในตู้ไคโอเพื่อกลับโลกได้ก็เลยต้องทิ้งให้อยู่ที่นี่แล้วก็เติบโตมาพร้อมกับลูกๆของเจคซัลลี่นะครับซึ่งความน่าสนใจของตัวละครสไปเดอร์ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกของผู้พันควอริตแต่ว่าเขารู้ว่าจริงๆแล้วเหล่ามนุษย์ที่มากระทำการอะไรบางอย่างณภาคแรกเนี่ยเลวร้ายมากๆรวมถึงตัวผู้พันควอริตที่เป็นพ่อของเขาด้วยนะครับเขาจึงรักชาวเผ่านาวีมากๆแล้วก็ wannabe อยากเป็นชาวนาวีมากๆใช้ชีวิตแบบชาวนาวีนะครับทั้งๆที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีร่างอวตารในแบบเจคภาคแรกด้วยซ้ำนะครับเขาผจญภัยไปพร้อมกับชาวนาวีด้วยร่างกายในแบบของมนุษย์เลยซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าพอในภาคนี้มันจะกลายมาเป็นปมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างได้แบบชาวนาวีแต่ว่าด้วยศักยภาพทางร่างกายบางอย่างก็ทำให้เขาทำแบบชาวนาวีทุกอย่างไม่ได้ครับอย่างเช่นไม่สามารถเชื่อมต่อกับเอวาได้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเหล่าสัตว์ต่างๆแล้วก็ขี่เหมือนกับชาวนาวีปกติได้อะไรแบบนี้นะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งในภาคที่2เราก็จะเห็นว่าแม้ว่าตัวเขาจะมีความเกลียดชังมนุษย์รวมถึงผู้พันควอริตเองที่กลับมาพร้อมกับร่างอวตารใหม่นะครับเขาก็รู้ว่าพฤติกรรมของนายพลควอริตเนี่ยน่ารังเกียจมากๆแล้วเขาก็และดูเหมือนจะเกลียดพ่อเขามากๆครับแต่ว่าพอเขาได้เริ่มใช้เวลากับตัวของผู้พันควอริตในร่างอวตารเนี่ยมันก็แลดูเหมือนจะเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับตัวละครสไปเดอร์ให้มีชีวิตชีวา บางอย่าง ซึ่งส่งผลให้เราจะเห็นว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยตัวละครสไปเดอร์มีความสับสนพอสมควรครับแบบว่าผู้พันควอริดจะตายจะจมน้ำตายตัวละครสไปเดอร์ก็ไปช่วยมาอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอช่วยมาสุดท้ายไปอยู่กับผู้พันควอริดไหมก็ไม่ก็กลับมาหาเจคอยู่ดีนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสไปเดอร์เป็นตัวละครที่มีความสับสนในตัวเองสูงเหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวของคีรีเลยนะครับในลักษณะใกล้เคียงกันแล้วก็และดูเหมือนตัวละครของสไปเดอร์กับคีรีจะสนิทกันเป็นพิเศษด้วยนะครับปูมาในภาคที่2เนี่ยและดูเหมือนจะปูมาออกทางแนวโรแมนติกเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับแต่ว่า2ตัวละครนี้เป็นคนละเผ่าพันธุ์กันเนาะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นทางโรแมนติกชัดมากอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าใครยังจำในภาคที่2ได้เนี่ยในตอนในภาคที่2มันจะมีฉากที่ตัวของผู้พันควอริดมีการจับตัวคีรีไว้ครับในขณะเดียวกันเนี่ยเนเทรีก็จับตัวสไปเดอร์ไว้เหมือนกันเพื่อเป็นการต่อรองกันนะครับณตอนนั้นเนี่ยเนทยัมที่เป็นลูกชายคนโตของเจคแล้วก็เนเทรีตายไปแล้วครับตัวของเนเทรีก็เลยใช้ตัวของสไปเดอร์เนี่ยในการขู่นายพลควอริดด้วยการให้ปล่อยตัวคีรีไม่งั้นเธอจะฆ่าสไปเดอร์ซะลูกชายแลกลูกชายนะครับ keyword อยู่ตรงนี้ครับคำว่าลูกชายแลกลูกชายที่ตัวของเนเทรีพูดเนี่ยตอนนั้นเธอหมายถึงการฆ่าสไปเดอร์ครับซึ่งเป็นการฆ่าแลกกันเพราะว่าเนทยัมตายแล้วเธอก็อาจจะฆ่าสไปเดอร์เหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เพียงเล็กน้อยเนี่ยคำพูดนี้ถูกพูดอีกครั้งหนึ่งโดยเจคซัลลี่ครับเจคซัลลี่ดึงตัวสไปเดอร์เข้ามากอดแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าลูกชายแลกลูกชายซึ่งนัยยะคำพูดตรงนี้ของเจคเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการฆ่าเพื่อเป็นการล้างแค้นแบบฟันต่อฟันแล้วครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นการหมายถึงเจคที่เสียเนทยัมไปเนี่ยเหมือนจะได้สไปเดอร์เข้ามาเป็นลูกชายแทนนะครับเป็นการลูกชายแลกลูกชายในอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอตัวประเด็นตรงนี้จะถูกหยิบมาเล่นหรือเปล่านะครับว่าในภาคนี้สไปเดอร์จะเข้ามาแนบแน่นกับตัวของเจคมากขึ้นไหมเป็นเหมือนลูกชายของเจคอีกคนนึงมากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับในขณะเดียวกันที่เนเทรีเนี่ยอาจจะมีการตีตัวออกห่างจากสไปเดอร์มากกว่าเดิมไปอีกนะครับก็จะเป็นขั้วตรงข้ามกันที่อาจจะเป็นในลักษณะนี้นะครับที่ทำให้ครอบครัวนี้เริ่มมีปัญหากันหนักขึ้นอันนี้เป็นการคาดเดานะครับซึ่งถ้าเขาเล่นประเด็นนี้จริงๆก็มีเรื่องมาให้เรานั่งลุ้นกันอีกว่าถ้าตัวของสไปเดอร์ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันอะไรบางอย่างจาก2ขั้วแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วความรักจากเจคจะสามารถดึงให้สไปเดอร์อยู่กับทางฝั่งของชาวนาวีอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้นหรือว่าความเกลียดชังจากเนเทรีจะผลักให้กับสไปเดอร์กลายไปอยู่ฝั่งผู้พันควอริดแทนนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเล่นประเด็นนี้จริงๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปในทิศทางนี้หรือเปล่าถัดมาครับตัวละครที่สำคัญมากๆนะครับที่จริงๆเราก็พูดถึงกันอยู่ตลอดก็คือตัวของผู้พันควอริดนี่แหละซึ่งจริงๆถ้าใครจำไม่ได้นะครับตัวของผู้พันควอริดจริงเนี่ยจริงๆตายแล้วตั้งแต่ภาคแรกนะครับตัวของผู้พันควอริดที่เรายังเห็นกันอยู่ตั้งแต่ภาค2จนมาโผล่ในภาคนี้ที่อยู่ในร่างของชาวนาวีหรือว่าร่างอวตารเนี่ยเป็นเพราะว่าความทรงจำของผู้พันควอริดถูกเก็บเอาไว้ครับเป็นความทรงจำก๊อปปี้แล้วก็ถูกนำมาสร้างอีกครั้งในร่างของชาวนาวีหรือว่าร่างอวตารนะครับเพราะอันนี้จะพูดว่าเป็นร่างโคลน ก็คงไม่ผิดนักครับและหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับตัวของผู้พันควอริดในตัวอย่างนี้ก็คือเราจะได้เห็นว่าตัวของผู้พันควอริดเนี่ยเข้าร่วมกับเผ่านาวีที่เป็นเผ่าใหม่ที่เราจะได้เห็นกันในภาคนี้ก็คือเผ่าแอชหรือว่าเผ่าธุลีดินนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าเรายังไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมตัวของผู้พันควอริดถึงไปเข้าร่วมกับเผ่านี้ได้นะครับผมคิดได้อย่างเร็วๆอยู่2เหตุผลก็คือ1เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอพวกของเจสันลี่รวบรวมหลายๆเผ่าเข้าด้วยกันรวมถึงมีการร่วมมือกับพวกสัตว์อย่างพวกโทคูนพวกอะไรพวกนี้นะครับทำให้กลุ่มของทหารรับจ้างที่เป็นมนุษย์เนี่ยสุดท้ายแล้วสู้ไม่ได้ครับทำให้ผู้พันควอริดเองก็ต้องหาแนวร่วมที่เป็นเหมือนพวกชาวนาวีนอกรีตชาวนาวีที่ชอบความรุนแรงอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับผลักดันให้ตัวของผู้พันควอริดเนี่ยต้องไปเข้าร่วมกับเผ่านี้เป็นเหมือนกับตอนที่เจคเคยเข้าร่วมกับเผ่าชาวป่าของชาวนาวีนะครับคล้ายๆกันหรือ2ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับว่ามนุษย์สู้ได้หรือไม่ได้อาจจะเป็นที่ตัวของผู้พันควอริดเองพออยู่ในร่างอวตารแล้วรู้สึกอินกับความเป็นชาวนาวีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าในด้านที่เขาอินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อินในด้านของการรักธรรมชาติการเข้าใจธรรมชาติในแบบที่พระเอกเป็นนะครับแต่อาจจะไปอินทางด้านของความรุนแรงความแข็งแกร่งความเป็นสัตว์ป่าในตัวของชาวนาวีแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าในตัวของชาวนาวีเนี่ยมันมีความดุร้ายมีความเป็นสัตว์ป่าอยู่ลึกๆในจิตใจนะครับตัวของผู้พันควอริดอาจจะรู้สึกชื่นชอบแล้วก็อินทางด้านนี้ทำให้ตัวของนายพลควอริดออกเดินทางหาเผ่าของชาวนาวีที่เข้ากับความรู้สึกนึกคิดของตนเองณขณะนั้นก็ได้นะครับสุดท้ายก็กลายมาเป็นกองกำลังเดียวกันแล้วก็มาสู้กับพวกพระเอกนะครับซึ่งผมก็ฟันธงไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันเหตุผลไหนกันแน่แต่น่าจะราวๆนี้นี่แหละที่ผมคิดไว้นะครับสุดท้ายครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครต้องพูดถึงว่ามันเป็นเผ่าใหม่เลยดีกว่าครับที่จะมีบทบาทสำคัญในภาคนี้ก็คือเผ่าแอชหรือว่าเผ่าธุลีดินซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะเรียกว่าธุลีดินก็อาจจะไม่ได้ตรงคอนเซปต์นักนะครับเพราะว่าถ้าดูจากเรื่องย่อที่มีการพูดถึงที่มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็ปล่อยมาเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าแอชที่ในภาคไทยเราใช้คำว่าธุลีดินนะครับถ้าจะให้พูดถึงความหมายที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยใช้คำว่าเท่าธุลีอาจจะตรงความหมายมากกว่านะครับที่ผมบอกว่าเท่าธุลีอาจจะตรงความหมายมากกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเบื้องหลังของเผ่าพันธุ์นี้ครับเขามีการให้ข้อมูลไว้ว่าเผ่าพันธุ์ธุลีดินหรือว่าเท่าธุลีนี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับบริเวณของภูเขาไฟครับแล้วสุดท้ายแล้วเผ่าพันธุ์ของพวกเขาประสบเข้ากับภัยพิบัติทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยถูกภูเขาไฟแผดเผาไปหมดครับเพราะฉะนั้นพอพูดถึงมันมีการแผดเผามันมีการเผาไหม้เนี่ยคำว่าเท่าธุลีอาจจะตรงความหมายมากกว่าครับแต่ว่าพอมันแปลเป็นภาษาไทยที่ต้องใช้เป็นชื่อเรื่องด้วยก็เข้าใจว่าคำว่าธุลีดินแบบที่เขาใช้มันก็ไพเราะมากกว่าจริงๆครับคราวนี้กลับมาดูกันที่ตัวของเผ่าพันธุ์แอชหรือว่าเผ่าพันธุ์ธุลีดินจริงๆครับอย่างที่ผมบอกว่า background ของพวกเขาเนี่ยในอดีตเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเคยถูกภูเขาไฟพรากหลายสิ่งหลายอย่างไปจากพวกเขามันส่งผลให้พฤติกรรมของพวกเขาเนี่ยมีความก้าวร้าวแล้วก็โกรธเกรี้ยวอยู่ตลอดเวลาครับส่งผลให้พวกเขาเนี่ยต่อต้านเผ่า นาวีเผ่าอื่นๆเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่นอกรีตเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่เชื่อในตัวเอวาอันนี้เนี่ยผมคาดเดาว่าเขาอาจจะโทษเอวาที่ไม่เตือนต่อภัยพิบัติของพวกเขาก่อนที่จะถูกภูเขาไฟแผดเผานะอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาไม่เชื่อในตัวเอวาอันนี้ผมคาดเดานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมให้พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ลงรอยกับใครแล้วก็โกรธเกรี้ยวอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะมันจึงเข้าทางของพวกมนุษย์เข้าทางของพวกผู้พันควอริดมากๆที่จะใช้เผ่าพันธุ์นี้มาเป็นพันธมิตรแล้วก็ต่อต้านกับเจคซัลลี่นะครับคราวนี้มาดูลักษณะทางกายภาพกันบ้างครับเราจะเห็นจากตอนภาคหนึ่งนะครับที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ตามป่าอย่างที่พวกเจคซัลลี่อยู่เนี่ยจะมีความเหมือนมนุษย์มากกว่านะครับมีความเหมือนมนุษย์แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างเลยและคราวนี้พอมาในภาคที่2 The Way of Water เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเผ่าพันธุ์ที่อยู่กับน้ำเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยครับก็คือมีสีผิวที่อ่อนกว่ามีหางที่แตกต่างออกไปจากหางที่เหมือนหางสัตว์บกก็เหมือนมีความเหมือนหางปลามากขึ้นแขนก็มีความใหญ่บานออกไปลักษณะคล้ายครีบนะครับมันมีความแตกต่างกันทางกายภาพแบบนี้อยู่แล้วไอ้เผ่าพันธุ์ธุลีดินเผ่านี้ล่ะมันมีความแตกต่างยังไงเท่าที่ดูเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่ครับมีความใกล้เคียงกับพวกเผ่าชาวป่ามากกว่ามีความใกล้เคียงกับเผ่าพันธุ์ของเจคซัลลี่แต่เท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับอันนี้มันยังเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าพวกเขาอาจจะมีความตัวเล็กกว่าครับตัวเล็กในที่นี้หมายถึงมีความผอมเพรียวมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้แลดูตัวกำยำขนาดนั้นส่งผลให้เผ่าพันธุ์นี้อาจจะมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วนะครับอันนี้คาดเดาไว้ก่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยเผ่าพันธุ์ของพวกเขาที่อยู่กับภูเขาไฟอยู่กับไฟเป็นหลักเนี่ยยกตัวอย่างฉากนี้นะครับที่เราเห็นตัวละครเอามือไปอังไฟจุดไฟที่มืออะไรแบบนี้นะนี่น่าจะเป็นจุดเด่นนะครับเขาอาจจะไม่ได้ใช้ไฟเป็นอาวุธเฉยๆร่างกายของพวกเขาอาจจะมีความทนทานต่อไฟสูงกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับอันนี้เดาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมารอดูกันอีกทีนะว่าในตัวอย่างที่2ที่3เนี่ยจะเผยอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่าอาจจะต้องไปรอดูกันเต็มๆเลยว่าสุดท้ายแล้วเผ่าพันธุ์นี้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยเผ่าพันธุ์นี้รับมือยากแน่นอนครับรวมถึงเรามีตัวละครนำตัวใหม่ที่มาจากเผ่าพันธุ์นี้ด้วยนะครับโดยตัวละครนี้จะใช้ชื่อว่าวารังนะครับตัวละครที่เป็นตัวละครผู้หญิงนี่แหละซึ่งในช็อตสุดท้ายของตัวอย่างนะครับเราจะเห็นตัวละครนี้พูดกับตัวละครของคีรีด้วยว่าเทพของเจ้าไม่มีอำนาจที่นี่นะครับอันนี้เป็นการตอกย้ำว่าพวกเขาไม่เชื่อในเอวานะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะตรงกันข้ามกับตัวของคีรีที่ตัวของเธอมีความเชื่อมโยงกับเอวาอย่างเต็มพิกัดมากๆเป็นตัวละครที่แทบจะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างเอวากับเผ่าพันธุ์ของชาวนาวีเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคีรีจะสามารถคืนความศรัทธาต่อเอวาของพวกเผ่าชาวธุลีดินได้ไหมหรือว่าเธอจะใช้ความศรัทธาต่อเอวารับมือยังไงกับเผ่าธุลีดินที่มีความไม่ศรัทธาในเอวาอีกทีหนึ่งเนาะแต่ผมคิดว่ายังไงประเด็นที่ว่าเผ่าธุลีดินเคยมีความศรัทธาต่อเอวามาก่อนแต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ไม่ศรัทธาเนี่ยประเด็นนี้น่าจะถูกเล่าแน่นอนครับเพราะว่าดูจากที่อยู่ของพวกเขาเนี่ยเราจะเห็นมีเหมือนรากไม้ตอไม้ตอใหญ่ๆอยู่น่าจะเป็นเอวาในอดีตของพวกเขานั่นเองครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจม มากๆ หลักๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับที่ให้พูดถึงในตัวอย่างนี้เนาะส่วนที่เหลือที่ยังโผล่มาไม่มาก แต่ก็พอจะมีข้อมูลพูดถึงได้เล็กน้อยก็คือ นอกจากเผ่าธุลีดินเองจะมีอีกเผ่าหนึ่งที่มีความน่าสนใจก็คือเผ่าที่เป็นเผ่าพเนจรครับที่เราจะเห็นพวกเขาขี่แมงกะพรุนบินได้นี่แหละ อันนี้จะเป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความ friendly แล้วก็อยู่ฝ่ายเดียวกับพระเอกนะครับจะมีบทบาทสำคัญยังไงเดี๋ยวต้องรอดูตัวอย่างถัดๆไปอีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายครับ2ช็อตที่น่าสนใจในตัวอย่างก็คือเราจะเห็นช็อตที่เจคซัลลี่ถูกมนุษย์จับกลุ่มครับแล้วก็อีกช็อตหนึ่งจะเป็นช็อตที่เนทารีตื่นขึ้นมาเหมือนในสถานพยาบาลของมนุษย์ครับอันนี้น่าสนใจว่าเอ๊ะมันเป็นฉากแบบไหนพวกเขาจะถูกจับไปแล้วหนีออกมาได้ในท้ายสุด หรือว่า 2 ฉากที่ว่านี้มันจะเป็นฉากที่อยู่ท้ายเรื่องหรือเปล่านะครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่สุดท้ายในเรื่องนี้พอต่อสู้กันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ฝั่งของเจคซัลลี่แล้วก็เนทารีจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็ถูกมนุษย์จับตัวไป เป็นการเหมือนทิ้งปมไว้สำหรับการเล่าเรื่องราวในภาคต่อในภาคที่ 4 นั่นเองครับซึ่งจะใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจาะตัวอย่าง Avatar Fire and Ash ในคลิปนี้ครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าผมค่อนข้างจะลืมไปพอสมควรจะต้องไปทบทวนมาแล้วก็ประกอบกับไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแฟรนไชส์นี้ขนาดนั้นด้วย ส่วนใหญ่แล้วผมจะชอบในแง่ของงานภาพมากกว่านะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยผมชอบแค่ภาคแรกภาค 2 ผมดูแล้วผมอย่างที่บอกว่ามีความหงุดหงิดรำคาญในบางตัวละครพอสมควรเลยแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันสู้ภาคแรกไม่ค่อยได้นะครับห่างชั้นจากภาคแรกพอสมควรก็เลย ไม่ค่อยได้ติดตามมากนักข้อมูลในหัวที่เมมไว้ก็เลยอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ